สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้อง ตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่ ตลาดปากคลองเนาะพี่น้องหรือว่าตลาดดอกไม้เนาะพี่น้องเบิ่งอ๋อโธ่มีแต่ดอกไม้งามๆนะทุกคนโอ้ยเบิ่งพี่น้องเขาเจ้าขายดอกไม้ทุกคนบรรยากาศยามแลงๆนะทุกคนนี่มีแต่ดอกดอกไม้มีแต่งามๆทุกคนเลยป๊าดโธ่ทุกคนหมดตีทุกคนเลยทั้งงามๆนี่คือตลาดที่เขาเจ้าขายดอกไม้นะทุกคน ตลาดปากคลองหรือว่าตลาดดอกไม้มีแต่ดอกไม้สด ดอกไม้สดๆมาใหม่ๆศูนย์รวมของดอกไม้นะพี่น้องมารวมกันอยู่นี่เบิดพี่น้องเอ้ยทุกคนมีแต่งามๆทุกคนเลยมีทุกอย่างเลยพี่น้องไอ้ดอกไม้ป๊าดทุกมีแต่ดอกงามๆทุกคนโอ้ยงามแห้งทุกคนนี่เต็มเลย มีทุกอย่างมีทุกดอกไม้นะทุกคนทุกคนผู้ใดปูนทางในพี่น้องเอ้ยอ๋อโธ่โอ้โหพี่น้องสุดยอดยอดดอกไม้นะทุกคนโอ้ยดอกกุหลาบ ดอกกล้วยไม้ดอกอย่างนี้วัดสลับพัดสลับเพมีทุกอย่างทุกคนเลยสมชื่อว่าตลาดดอกไม้นะทุกคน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 อ้าวทุกพี่น้องดอกกุหลาบงามๆทุกคนมีทั้งสองฝั่งนะทุกคนสองฝั่งฝั่งนั้นก็มีทุกคนฝั่งนั้นก็หลาย หลายเหมือนกันมีแต่ดอกไม้งามๆนะทุกคนโอ้โหพี่น้องนี่ มันมีทุกอย่างมีหลายอย่าง ดอกไม้ทุกคนเมื่อเขาเจ้าซื้อดอกไม้ถ่ายรูปกันยังไงเลยทุกคนเนี่ยสาวๆอ้าทดคนยานี่ทุกคนยานี่ยานี่อ้าทดคน อ้ายา มีแต่ดอกไม้งามๆทุกคนเลย คน เบิ้งสิย่างเข้าไปข้างในจักหน่อยนะทุกคน คนดอกไม้ป้าตัวนี้ได้ดอกงามๆสวยๆทั้งนั้นทุกคน คน ดอกกุหลาบ งามๆทุกคน คน อ้า มีทุกสิ่งมีทุกอย่างมีหลายอย่างมีหลายแนวทุกคนเนี่ยดอกไม้ อ้า อย่างห้องดอกไม้ มารวมกันอยู่นี่เบิดพี่น้องเอ้ย ปวด ป๊าด สมซื่อที่ว่าเจ้าเอิญว่าตลาดดอกไม้นะพี่น้องก็ดอกไม้อีหลีมีแต่ดอกไม้นะพี่น้อง โอ้โห คนก็เริ่มหลายเลยคน ไม่ได้ดอกงามๆพี่น้อง อ๋อ สวยงาม อลังการเลยทุกคนเลย อ๋อ ไปพี่น้องบ่าวทองก็สิพา ท่านผู้ชมเดินไปเรื่อยๆเนาะชมเบิ่งดอกไม้ความสวยงามของดอกไม้ มีหลายอย่างมีหลายแนวนะทุกคน มีทุกสิ่งมีทุกอย่างว่าเรื่องดอกไม้ มาจุดเดียวครบทุกอย่างทุกคนเลย คน อ๋อ สวยงามแห้ง คน พี่น้องเอ๋ย สุดยอดอีหลี ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวทองก็สิข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง สิลองเลาะเบิ่งพี่น้อง มาโท เดี๋ยวรอรถเดี๋ยวข้ามถนนไปก่อนพี่น้อง ไป นี่มาอีกฝั่งหนึ่งเนาะทุกคน เบิ่งความสวยงามของดอกไม้ทุกคนป๊าดโธ่ นี่ อันนี้ฝั่งหนึ่งนะทุกคน แต่ก็สิ่งที่สำคัญนะทุกคนเบิ่งเอา ขนาดเป็นตลาดนะเป็นตลาดดอกไม้ แต่ว่าความสะอาดนี่เป็นหนึ่งเลยทุกคน นี่บ่เห็นขยะพอเม็ดเลยพี่น้องขนาดเป็นตลาดนะ สุดยอดพี่น้องเอ้ย ว่าเรื่องความรักษาความสะอาด เออพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้อยู่ฝั่งขวามือนะทุกคน บางทีเนี่ยบ่ต้องเดินฝั่งหนึ่งฝั่งอ่าซ้ายมือ นี่ฝั่งนี้เขาว่าคนเริ่มกำลังสี มาเตรียมกันเนาะพี่น้องมาเตรียมมาวางของวางแผง กำลังจะขายกัน ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย มันมีทุกอย่างเลยนะทุกคน มีทุกสิ่งมีทุกอย่างเนี่ย ส่วนรวมของดอกไม้ ในป่าในดง เข้ามาวางขายจุดนี้เบิดทุกคนเลย คน เบิ้งพี่น้อง นี่ดอกงามๆ คน ป้าทุกพี่น้อง สาวเอามาถ่าย คน ป้าทุกข้างในพี่น้องเต็มเลยข้างใน ข้างในนะเต็มเลยดอกไม้ ได้ดอกงามๆทุกคนเลย คน ป้า ทุก นี่ ใบตองก็มี มีทุกสิ่งมีทุกอย่าง นี่ สิ่งที่สำคัญนะความสะอาดบ่ต้องเว้าถึงพี่น้องเอ้ยเป็นหนึ่งเลย ในตลาดยานนี้ ปกติเป็นตลาดมันสิมีแต่ขยะมีแต่อ่าอันนั้น บ่มีพ่อเม็ดพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ นี่ สุดยอดพี่น้องเอ้ย ทุกคน ดอกไม้ก็มีแต่ดอกงามๆทุกคนตกแต่ง ทุกคน ความสวยความงามนะทุกคน ป๊าดโธ่ ว้าวทุกคนเลย คน คนขายก็งามงามทุกคนเลยสาวขายดอกไม้ งามเหมือนดอกไม้อะทุกคน ป๊าดโธ่ คน มีทุกอย่างเลยดอกดาวเรืองก็มี คนพี่น้อง ว้าว สุดยอดอีหลีพี่น้อง เบิ่งเด้ บ่าวสาวเขาเจ้าซื้อดอกไม้พี่น้องเต็มเลย ซื้อดอกไม้ให้กันนะทุกคนมีแต่ดอกงามๆสวยๆพี่น้องโอ้ย งามแห้งดีพี่น้องดอกไม้ ว้าว สวยงามแห้ง นี่ พี่น้องเอ้ย มีหลายสีทุกคนมีแต่ดอกงามๆทุกคน ป๊าดโธ่ คนเป็นช่อเป็นช่อทุกคนมีแต่ดอกงามๆ โอ้โห คน เต็มทุกร้านเลยทุกคนเลย โอ้ย นี่พี่น้อง อันนี้ดอกไม้สดๆเลยพี่น้องบ่แม่นไอ้พลาสติกบ่แม่นยาไอ้ดอกไม้สดๆเลยทุกคน เบิ่งมีหลายสีมีหลายอย่างมีหลายแนว ผสมประสานทุกคน ห่อละแปดสิบบาทบ่แพงนะทุกคนบ่แพงบ่แพง นี่มีแต่ช่องงามๆทุกคนโอ้โห พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย คน ป๊าดโธ่ คน มีเบิด มีทุกสิ่ง คน ผู้แซ่บผู้สาวคนพี่น้องเอ้ยกับดอกไม้ คนพี่น้องเอ้ย อ่าคน ช่อละห้าสิบบาทคน ช่อละห้าสิบบาทผมแค่ โอ้โห คนพี่น้อย งามแห้งปวด งามหลาย คน เอาท่านผู้ชมเลยสำหรับคลิปนี้นะปะทองกับศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละถ้ามักกับฝากกด subscribe กดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อ สิ่งที่สำคัญเนาะพี่น้องบอกกดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ปะทองหน่อยเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ศิลาเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ